เพลงโฆษณาสุดฮิตในอดีตครับยุค 80-90 ครับเพลงนี้ดักแก่เลยครับมา
ยุงเยอะทั้งตบทั้งเก่าทำร้ายตัวเราเป็นจำเป็นผื่นแมลงสาบน่าเกลียดน่าเกลียดไต่กันยั่วเยียทำลายข้าวของวันนี้มาใช้อัศวินแมลงร้ายดาวดินทั้งยุงไม่มีเหลือถูกใจถูกใจจริงๆสองรางวัลสองรางวัลเป็นประกัน
พิชิตยุงและแมลงร้ายในบ้านเรือน
น่าจะร้องกันได้หลายคนเนาะสเปรย์กำจัดยุงอัศวินนะครับเพลงนี้นะครับผมพยายามหาคนร้องและคนแต่งนะครับโหมันยากมากเลยครับผมอยากรู้มากครับประสบการณ์ตรงกับผมในอดีตก็คือเพลงนี้ได้ยินครั้งแรกติดหูเลยครับส่วนประสบการณ์ตรงของภรรยาผมนะครับตอนเด็กๆครับดูโฆษณานี้ครับดูเสร็จไปบอกยายให้ซื้อครับบ้านเรามียุงบ้านเรามียุงไปซื้อเร็ว แล้วผมก็ไปหาข้อมูลก็เพิ่งรู้ว่าเขาเอามาเป็นเพลงในพวกกองสันทนาการนะครับไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีนะครับหรือไปกิจกรรม outing เขาเอาไปใช้กันว่ะด้วยความที่เพลงเป็นจังหวะแบบสามช่านิดๆนะครับคนไทยชอบครับคนแต่งเนื้อเก่งครับแล้วคนร้องก็ร้องได้ถึงครับย้ำอีกทีนะครับใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะครับผมอยากรู้มากครับหรือใครมีประสบการณ์กับเพลงนี้นะครับได้ยินครั้งแรกที่ไหนในทีวีหรือค่ายลูกเสือหรือกองสันทนาการที่ไหนนะครับก็มาเม้นบอกกันด้วยนะจบเพลงสุดฮิตในอดีตครับ